สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาทำคลิปนะครับผม เพราะว่าผมก็บ่ได้ทำคลิปมานี่ก็น่าจะเกือบเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ติดดำนาครับพี่น้อง นาก็เพิ่งเสร็จไปเมื่อวานครับ ดำอยู่สามมื้อครับพี่น้อง หลังจากดำนาเสร็จก็เพิ่งมาได้อัปเดต บอนที่อยู่ บ้านนะครับผม ที่ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ นี่ครับ อยากจะเก็บภาพบรรยากาศหน้าบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม นี่ครับ อยากเก็บภาพบรรยากาศครับพี่น้อง บอนสวยๆครับ เพราะหน้าบ้านส่วนมากผมก็บ่ค่อยได้อัปเดตนะครับผมทั้งหน้าบ้านเนี่ย ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้เป็นไม้ไม้มงคลนะครับ พี่น้องนี่ครับอย่างแบบนี้ก็เป็นไม้เทวบุตรนะครับผม หรือว่าไม้แง่แย่นะครับนู่นนะครับ สูงไปเกือบถึงหลังคาแล้ว นี่นะครับ เป็นไม้แง่แย่ครับพี่น้อง เป็นไม้มงคลนะครับ นี่ครับ ให้มีไว้ติดบ้านไว้ดีนะครับผมไม้แง่แย่เนี่ยหรือว่าไม้เทวบุตรนะครับผม เป็นไม้มงคลแบบ นะครับคือจังหน้าบ้านเนี่ยผมจะปลูกต้นไม้มงคลไว้ทั้งนั้นนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ส่วนข้างบนก็จะไปห้อยพวก อ่า พลูด่าง ไร่หินอ่อน หรือว่าเป็นพวกพลูทอง พลูงาช้างนะครับ พี่น้องเป็นต้นนะครับ หรือว่าหนวดฤาษีเนี่ย ก็ให้ห้อยไว้นั่นนะครับ ผมก็บ่เคยได้อัปเดตหน้าบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งเด้ นี่ครับผม ครับ แบบหายเหนื่อยนะครับผมพอได้กลับมาถึงบ้านแล้วพอได้มาเจอต้นไม้สวยๆนะครับผม มาเจอต้นไม้สวยๆอยู่หน้าบ้านก็หายเหนื่อยครับ ก็หักโหมงานมากัหลายเป็นอาทิตย์แล้วครับผม แบบแทบจะบ่มีเวลาได้หยุดเลย ก็เพิ่งมีเวลาเนี่ยนะครับ ปลูกไว้นะครับหน้าบ้าน ปลูกไว้ถ้าชม เป็นกระต้นไม้ที่บ่มีราคาเนาะครับแต่ว่าเราก็ปลูกเพื่อความสุขความสวยงามของเราเนาะครับ นี่ครับ ก็ปลูกไว้จักมันต้นหยังก็บ่รู้นะครับพี่น้องนี่ก็ปลูกไว้นี่แหละ เนี่ย บ่รู้ว่าเป็นต้นหยังนะครับ เป็นตระกูลหวานตระกูลหยังจังซี่แบบนี้ครับ ก็บ่รู้ว่าเป็นต้นหยังคือกัน เห็นสวยงามก็เลยมาปลูกไว้นะครับแต่รู้ว่าเป็นไม้มงคลนะครับพี่น้อง ครับ ปลูกปลูกไว้นะครับ หน้าบ้าน นี่ครับนี่ก็เป็น กวักใบโพครับผม กวักใบโพใหญ่มากนะครับผม ใหญ่มากเลย กวักใบโพอย่างเคยสมัยใหญ่ก็เดียวก็ดอครับผม ครับ ปลูกบอน กระดาษดำไปนะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็น นี่ก็ทางเขาบ้านนะครับพี่น้องนี่ทางเขาบ้านนะครับ ส่วนมุมนี้จะเป็นผมปลูกเลมอนนะครับพี่น้อง นี่เลมอนอยู่ตรงนี้คือสามเดือนนะครับพี่น้อง เก้าสิบมือครับผมพี่น้องนี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับผมปลูกใส่ไอ้บอซีเมนต์ไว้นะครับผมบ่ได้เก็บลูกเลยปล่อยให้เขาไอ้ ปล่อยให้เขาขึ้นมาแบบเป็นกอใหญ่ๆเลยครับพี่น้องสวยงามนะครับ บอเลมอนเป็นอย่างที่สวยมากๆเลย จะเป็นฮาบก็ได้นะครับเขาออกมาเป็นฮาบเป็นนาแบบเหลืองเบิดเบิดใบก็มีนะครับผม ก็ไล่ของเขาแบบมีหลากหลายนะครับเบื้องลำก้านนะครับผมลำก้านก็สวยงามครับผมลำต้นเขา ครับนี่คือบอนสามเดือนนะครับเนี่ย นี่ก็ขาดหมดแล้วโดนลวด โดนลวดนี่ขาดหมดแล้วนี่ครับ โดนลวดโดนยัง นะครับ ต้นใหญ่ครับผมนู่นนะ เบิ้งแล้วกับเบิ้งแบบสวยงามครับผมหน้าบ้านครับผม ที่เอามาไว้ตรงเนี้ยเนี่ยอันแบบนี้ก็หนาเหลืองไปเลย นี่ครับ นี่ก็หนากว้างครับพี่น้องหนากว้างเกือบเป็นเม็ดเลยครับ กว้างเกือบเป็นเม็ดเลยมันหนาใบเขา สวยงามนะครับพี่น้องบอนเลมอนเนี่ย ถึงเขาจะไม่มีราคาก็ เขาก็สวยงามนะครับผม เบิ่งแล้วก็คือว่าเขาปลูกแบบ เขาก็ให้ความสุขกับเราได้ครับพี่น้องแบบใครๆต้องชื่นชอบนะครับ แบบชื่นชอบบอนอย่างเงี้ยนู่นนะ อลังการนะครับพี่น้องสูงสองเมตรกว่าแล้ว นี่ผมใช้เวลาแค่สองเดือนเอง นู่นนะ สองเมตรกว่าแล้วครับพี่น้อง สองเดือนเกือบสามเดือนมันยังไม่ถึงสามเดือนดีหรอกครับพี่น้องสองเดือนกว่าๆนี่แหละ คือสองเดือนกว่าๆเกือบเกือบเกือบคือเกือบเกือบอยู่ดอกเกือบสามเดือนอยู่ แต่ว่าเขาก็ แบบโดดเด่นมากๆครับผมเบิ่งแล้วแบบ คือจังเฮาไปทำงานเมื่อยๆนี่พอเฮามาถึงแบบหน้าบ้านเฮาได้เห็น สิ่งที่เฮาชอบมันก็มีความสุขครับพี่น้องมันก็หายเหนื่อยนะครับ มันก็หายเมื่อยได้ นะครับ ยังเฮาปลูกไว้แบบนี้พอเฮากลับมาเฮาก็เห็นความสวยงามของเขานะครับโดดเด่นมากๆนะครับ ครับ กอใหญ่ครับผมพี่น้อง ผมปลูกไว้แค่ต้นเดียวนะครับพี่น้องเนี่ย ผมปลูกเพิ่งสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนเนี่ยแค่ต้นเดียวก็เขาก็สามารถแตกลูกแตกกอขึ้นมาได้ ครับส่วนมุมนี่ทางเขานี่ก็เป็นพวกบอนนาญี่ปุ่นครับพี่น้อง ผมบ่ได้เก็บลูกเขาผมก็ปล่อยไว้นะแต่ว่าเก็บไป สามสี่สิบต้นนะครับลูกเขาก็ได้แต่ว่าก่อนนี่ผมปล่อยให้เขา ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นต้น หอเงินหอทองครับพี่น้อง นี่ครับหรือเศียรพญานาคนะครับผม เศียรนาคราชนะครับ นี่ก็เป็นหอเงินหอทอง นะครับ สวยงามนะครับผมเป็นไม้มงคลนะครับ หอเงินหอทองกับมีอย่างที่โดดเด่นคือของเขาก็สวยไปแบบอีก คนละอย่างนะครับพี่น้อง ก็ปลูกไว้ นี่นะครับขยายมาแบบนี้นะครับ ขยายขยาย มาแบบเขาเดินเข้าหน้าบ้านเขาเดินเดินเข้าบ้านเขาก็เห็นความสวยอยู่หน้าบ้านเขาก็ มีความสุขดีนะครับพี่น้องแบบเขาก็หายเหนื่อยจากไปทำงานมานะครับ ปลูกหอมไว้กินน้ำ นะครับ ต้นหอม นี่ก็จะเป็นไอ้ ผู้ราชินีหินอ่อนนะครับพี่น้อง ก็สวยงามครับผม ก็ขยายขยายไว้นี่แหละ นี่ครับนี่นี่ก็เป็นเสน่ห์จันทร์นะครับผม มีน้องคนหนึงก็ส่งมาให้จากภาคใต้นะครับ จากมันเสน่ห์จันทร์หยังก็บ่รู้แล้วครับพี่น้องเนี่ย ก็ปลูกปลูกไว้นี่ละ น้องเขาให้มานะครับ แปลกๆอยู่นะครับใบเนี่ย จากบ่รู้กับ น้องให้มาก็เลยปลูกไว้นะครับพี่น้องเขาก็สวยงามดีอยู่ บุญเวลาได้หดถอนหญ้าเด้ เนี่ยผู้ราชนีหินอ่อนนะครับ ก็สวยงามอีกแบบนึงนะครับพี่น้องก็ขยายไปได้เรื่อยๆ นะครับ ก็มีหลายกระถางครับพี่น้อง นะครับ มีหลายกระถางอยู่นะครับ ถ้าเขาถ้าปลูกอยู่ในร่วมๆกันนี่ก็สวยงามนะครับ ผู้ราชนีหินอ่อนนี่ครับ นี่ครับ แบบเขาก็ตัดนะครับพี่น้องพอถึงเวลาแล้วเขาก็ตัดนี่ขยายนะครับพี่น้องเนี่ยเนี่ยคือตัดแบบเนี่ย ตัดเป็นขอเนี่ยเขาก็ขยายได้เลย แค่มีกระถางเดียวนี่ก็ได้เป็นสิบยี่สิบกระถางแล้วครับพี่น้องครับ เขาขยายออกไป ครับ สวยงามครับพี่น้องผู้ราชินีหินอ่อนนะครับ เบิ้งแล้วนี่ก็คือสะดุดตาเลยนะครับเบิ้งบ่จืดแบบว่าเขาจะสวยอยู่ตลอดเลยแบบเป็นหาบก็มีครับพี่น้องนะ เขาก็มีหลากหลายนะครับ กอนี่จะเป็นหาบเลยทั้งกอเลยนะครับเนี่ย เนี่ยแปลกๆอยู่นะครับเนี่ย อันอื่นเขาจะเป็นไอ้ไล่ก็กระจายเต็มใบครับแต่ว่าสำหรับสำหรับต้นนี้นี่เขาจะเป็นหาบครับเนี่ย สามสี่ใบคือเป็นหาบหมดเลย ผมก็สังเกตดูครับผมคือมีมีมีต้นนี่แหละครับที่เขาเป็นหาบครับ สวยงามครับพี่น้องเขาปลูกไว้หน้าบ้านนี่แหละ เดินเขาบ้านมากก็เข้ากับหายเหนื่อยครับผมพี่น้อง เดินหน้าบ้าน นี่ครับ ส่วนมุมนี่ก็จะเป็น เดลีจักรพรรดิครับพี่น้องเนี่ยครับ นี่คือเดลีจักรพรรดินะครับ นี่ครับ เดลีจักรพรรดิก็สวยงามครับพี่น้อง นะครับ ผมก็มีช่ำไว้นะครับพี่น้อง เดลีจักรพรรดินะครับ ผมช่ำไว้หลายนะครับ นี่ครับพี่น้อง ต้นเล็กของเขาครับ ต้นเล็กของเดลี เดลีจักรพรรดินะครับ ประมาณยี่สิบสามสิบไอ้ต้นได้นะครับผมต้นเล็กๆของเขา นี่ก็เป็น อ่าพญาจงอางนะครับผม พญาจงอางมันจะบุคือกันกับของภาคใต้นะครับผมของภาคใต้เขาจะเป็นหนาเขาจะออกเป็นหนาขาวๆครับผมแต่ แต่ส่วนของบ้านผมจะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นพญาจงอางโบราณนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่พญาจงอางมันก็มีอยู่สองชนิดนะครับผมจะเป็นก้านไล่ครับผม เนี่ย ก้านไล่แล้วก็ก้านเขียวธรรมดาครับ นี่จะเป็นก้านเขียวนะครับนั่นเป็นก้านไล่นะครับแต่หน้าใบเขาก็คือกันนะครับพี่น้องแตกต่างกันที่ก้านแค่นั้น นี่ครับ นี่ก็ต้น แม่แย่ๆครับผม เอาไปตากแดดเขาเลยใบใหม่เลยผมเลยเก็บเขามาใหม่ครับถ้า ถ้าอยู่ในร่มนะครับผมไม่แย่ๆนี่จะเป็นอย่างที่สวยงามครับผม เป็นไม้มงคลนะครับให้โชคนะครับผม ไผมีติดบ้านไว้ดีที่สุดนะครับผมไม่แย่ๆครับผมไม่เทวบุตรเนี่ย ให้พี่น้องลองศึกษามานะครับผมไม่แย่ๆนี่น่าปลูกมากๆครับผม น่าปลูกมากเลยไว้หน้าบ้านนี่ครับถ้าเขามีดอกนะครับผมจะเขาจะให้โชคมากเลย ช่วงที่เขามีดอกนะครับผม ผมได้มา ถูกหวยอยู่สองงวดติดนะครับผมพี่น้อง นี่ครับได้มาแรกๆนี่ครับเขาจะมีตัวเลขนะครับผมขึ้นเลย ตัวเลขเขาจะขึ้นอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่ครับถ้าเฮาจุดธูปขอนี่เขาจะมีตัวเลขออกมาให้เฮาเห็นเลยครับพี่น้องก็ถูกจริงนะครับผมผมถูกอยู่สองงวดติดเลยครับ นี่ครับใบของเขา เบิ่งดีๆครับพี่น้องจะมีตัวเลขครับผมแต่ว่าเฮาเบิ่งธรรมดาจะเป็นลายธรรมดาแต่ว่าพอเฮาได้จุดธูปหรือว่าขอเขาเนี่ย เพิ่นก็จะให้เฮานะครับผม เพิ่นมีประวัติหลายหลายหลายๆอย่างนะครับผม ไม้เทวบุตรเนี่ย นะครับต้นขนาดนี้นี่ที่เห็นเขาโพสต์ขายกันนี่น่าจะอยู่ประมาณ สองพัน ครับพี่น้อง ต้นขนาดนี้นะครับน่าจะอยู่ สองพัน ต้นเล็กๆน่าจะอยู่ประมาณ สามร้อย สองร้อย สามร้อยประมาณนี้ครับต้นเล็กผมก็มีอยู่ประมาณสามสิบกอนะครับพี่น้อง นี่นะครับผมแบ่งปันให้พี่น้องได้นะครับผมไม่แย่ๆนะครับ ถ้าพี่น้องต้องการเอาไปเลี้ยงไปปลูกนะครับผมแต่ว่าอยากผมอยากให้พี่น้องเขาไปศึกษาเมืองก่อนนะครับ เขาไปพิมพ์เขาไปว่าไม้แย่ๆหรือว่าไม้เทวบุตรครับผมจะเห็นเลยก็จะมีประวัติของเขานะครับผมว่าน่าเลี้ยงบ่น่าปลูกบ่เป็นไม้มงคลแบบใดให้พี่น้องเขามาเบิ่ง แล้วถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมทักแชทก็ได้นะครับ ครับผมทักมาทางเฟซนะครับผมผมแบ่งปันให้พี่น้องได้นะครับ ผมขายให้ราคาอยู่ในต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรวมส่งนะครับ ไม่แง่ๆนี่ครับผมหรือว่าไม้เทวบุตรเนี่ย ผมมีอยู่สามสิบกระถางครับพี่น้องต้นเล็กนะครับ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาท นะครับหรือสิโทรเข้ามาก่อนก็ได้ครับผมศูนย์เก้าห้าครับผม หนึ่งแปดหกเก้าแปดแปดเก้านะครับหรือทักมาทางเฟซนะครับผมเฟซกับซูบินคันหงนะครับ นี่ครับให้พี่น้องเขาไปศึกษามันก่อนนะครับผมไม่แง่ๆนี่ครับ และพี่น้องก็จะชอบคือผมนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นไม้มงคลนะครับผม สิบหาค่ำหรือว่าเป็นมือค่ำนะครับผมก็ให้พี่น้องลองจุดธูปเบิ้ง แล้วก็ให้มาจุดธูปที่ยังคอเพิ่นนะครับผม เพิ่นอาจจะให้โชคเขาได้นะครับผมเพราะว่าผมก็ เคยเคยขอมาสองครั้งก็ถูกทั้งสองครั้งเลยนะครับพี่น้อง ช่วงที่ว่าไอ้ ขอไอ้ได้มาแรกๆนะครับผม นี่นะครับ เป็นไม้เป็นน้ำไม้น้ำโชคอีหลีนะครับ มีอยู่ประมาณอยู่สามสิบกระถางครับพี่น้อง ยังเดดีจักรพรรดินี่ครับผม ผมก็มีกระถางหน่อยอยู่ประมาณยี่สิบสามสิบกระถาง นะครับผมก็แบ่งปันให้พี่น้องได้นะครับสวยงามครับผมเดดีจักรพรรดินะครับ ใบเขาผิวนะครับผมเขาด่างแบบ สวยงามนะครับพี่น้อง เนี่ยก็มีหลายกอนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น อ่าบอน เพชรสีหมอกนะครับผมพี่น้อง นี่เป็นบอนเพชรสีหมอกนะครับนี่เป็นใบที่แปดครับพี่น้องนี่ครับ ใบที่แปดของเขากำลังจะกลางใบแล้วครับ ใบที่แปดรู้สึกว่าจะสวยงามมากๆเลย นี่ครับนี่เพชรสีหมอกนะครับ แต่ละใบของเขาจะบุคือกันเลยนะครับพี่น้อง แต่ละใบนี่จะบุคือกันเลยออกมาแบบเขาจะ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ นี่ใบที่แปดมากก็ รู้สึกว่าสีสวยมากๆเลยเนี่ย อีกมือสองมือก็น่าจะกลางแล้วครับ นี่ก็จะเป็นไอ้ ต้น ช่างลากครับผม บอนช่างลากครับ นี่ครับลำก้านของเขาก็สวยครับผมเขียวขาวเลย เขาจะ แบ่งให้ชัดเจนเลยนะครับผม นี่ครับ หาบก็คือไอ้เขียวกับขาวเลยครับก้านกับใบ ช่างลากครับพี่น้อง ส่วนต้นนี้ก็บ่รู้นะครับว่าเป็นต้นหยังครับเนี่ยเป็นไม้ใหญ่ครับผมเนี่ย ไม่ได้มาจากภาคใต้ครับเนี่ยก็บ่รู้ว่าเป็นไม้หยังละ ต้นใหญ่ครับเป็นไม้ยืนพืชยืนต้นครับเนี่ย นี่ก็จะเป็นพิงกินนารีครับพี่น้อง นี่จะเป็นพิงกินนารีนะครับ ที่ได้มาจากคุณเชิดศักดิ์นักศรีวาอุไลนะครับผม นะครับ หน้าใบเขาสวยมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ชมพู่เขายังไม่ได้กัดนะครับ เขาก็มีมีอยู่นำลำลำต้นนะครับผมลำต้นก็เป็นชมพู่อยู่นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าหน้าใบเขายังไม่ได้ชัดเจนนะครับยังน้อยอยู่ครับพี่น้อง อีกประมาณจากเดือนเดือนกว่าๆเขาก็น่าจะกัดนะครับชมพู่น่าจะมาแล้วครับถ้าเดือนกว่าๆนะครับ สวยงามครับผมคิงพิงกินนารีครับผม เบิ่งความสวยงามของเขานะครับ เขาก็เป็น บอนหน้าไทยเฮาแบบประเทศนอกเขาบ่มีคือเฮาเลยครับพี่น้อง สวยงามครับผม เขาก็มีหลายชนิดครับผมมีหลายแบบหลายอย่างนะครับผมแล้วแต่ พื้นที่นะครับพื้นที่ใดเขาจะให้ใบแบบใดจังใดแบบใดจังใดครับบอนหน้าไทยนะครับ ครับ มันก็เป็นเอกลักษณ์ครับผมแต่ละจังหวัดนะครับบอนบอนบ่คือกันนะครับพี่น้อง เป็นขึ้นชื่อว่าบอนหน้ากับบอนมันจะคือกันทุกจังหวัดนะครับเขาก็มีลายแตกต่างเป็นเอกลักษณ์ของเขาไป นะครับผม นี่จะเป็นบอนทางเลยครับผมก็ยังพิงกินนารีจะเป็นบอนจังหวัดเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นบอนจังหวัดเลยครับผม ก็คุณ เชิดศักดิ์ศรีวะอุไรครับผมเป็นผู้ค้นพบคนแรกนะครับผม พิงกินนารีนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าแม่นพี่น้อง ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมกดติดตามนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ นะครับ อ่าผมก็แล้วหน้าแล้วครับผมดำหน้าดำยังเสร็จแล้วต่อไปก็น่าจะอัปเดตให้พี่น้องได้ติดตามเรื่อยๆนะครับผมอาจจะบ่อยขึ้นนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมจะไปอัปเดตไอ้บอน อ่าเพชรชวังนะครับผมที่ผมได้เอาไปขยายปลูกไปที่โรงเรือนใหม่ของผมนะครับ ตอนนี้ต้นเขาก็ได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนแล้วครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมบอนเพชรชวังนะครับ ส่วนมื้อนี้ก็ได้มาถ่ายไอ้หน้าบ้านนะครับผม บรรยากาศเที่ยงๆเนี่ยครับ เที่ยงๆบ่ายๆแล้ว นะครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องสวัสดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ